สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ Facebook ตอนนี้นะครับ ผมก็ตกใจหนักมากเลยนะครับ ก็ที่จริงผมก็คิดว่า Facebook ผมเนี่ยมันโดนแฮ็กนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับ มันล่มนะครับ ผมก็มาเปิดดูข่าวใน Google นี่นะครับ ตอนนี้มันบอกว่าแอปโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram และ WhatsApp ซึ่งมีเจ้าของเดียวกันไม่สามารถเข้าใช้งานทั่วโลกได้ขณะนี้ โดยพบว่าระบบเริ่มไม่สามารถเข้าใช้ได้ตั้งแต่ช่วง 4 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้ 5 ทุ่ม ตอนนี้ตี 1แล้วนะครับนะ อันนี้มันเป็นข่าวที่เพิ่งอัพไปนะครับ เมื่อไม่นานนี้นะครับ ขณะเดียวกันแอปโซเชียลช่องทางอื่นอย่าง LINE และ Twitter ยังคงใช้งานได้ปกติ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีแฮชแท็กเฟซล่มและ IG ล่มขึ้นเทรนด์บนทวิตแล้วในเวลานี้นะครับ ก็มันก็จะขึ้นแฮชแท็กเฟซล่มเนี่ยก็จะขึ้นเทรนด์ตอนนี้ TikTok กำลังขึ้นนะครับนะ แล้วก็ YouTube นะครับเนี่ย Twitter อะไรที่เขาบอกนะครับ ก็ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ ผมก็สงสัย เอ้า เฟซผมโดนแฮ็กหรือเปล่าเนี่ย ที่ไหนได้มันล่มนะครับ Messenger ด้วยนะครับ ใครที่กำลังคุยกับแฟนอยู่ตอนนี้นะครับ ก็รอไปก่อนนะครับนะ ตี 1แล้วก็ยังล่มอยู่นะ โอ้โห ไม่ไหวเลย ใครเป็นกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ